กินน้ำมันควาย
เออ
เล่นเปิดตลอดเปิดบทสวดฟังที่บ้านอยู่นะ
เหรอ
แม่หนูอะไม่ฟังไม่ได้เพราะหูดับ
เหรอ
ไม่งั้นจะเปิดให้ฟังเลยหูแกดับแกไม่รู้เรื่อง
เลิศเลย
เออเลยแบบไม่รู้จะทำยังไงเปิดอะไรให้ฟังไม่ได้
เออเลิศเลย เอาอย่าง
เจ๊จ๋าขอเบอร์โทรหน่อยจ้ะ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
เก้าแปดหก
เก้าแปดหก
หกศูนย์ห้าสาม
หกศูนย์ห้าสาม
จ้า
ไข่กุ้งสามอันนี้หนึ่ง ใช่ ใช่ แป๊บหนึ่งค่ะพี่ เจ๊จ๋าแป๊บหนึ่งนะคะหนูแยกค่ะหนูแยก
วางวางวาง
บวก เนื้อ ปลาไม่เผ็ด แท้ พี่ชื่ออะไร พี่ปุ้ย